แรงๆ สิลูก พอแล้ว เอาให้มันตรงกับถ้วย เอาลงมา ขยับ ขยับลงมาอีก ขยับมือลงไปอีก เอาแกะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้างมือค่ะ โอเค อันต่อไป จับไข่ก่อนลูก เออ เอาเปลือกออก เอาฟองต่อไป อีกฟองหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยล้างค่ะ อีกฟองหนึ่ง แรงๆ ลูก แรงๆ โอเค ขยับลงมาต่ำๆ แกะให้ได้ โอเค อ่ะ ตีไข่ค่ะ อ่ะ เอา เดี๋ยวแม่เอาเปลือกออกก่อน ตีแรงๆ เออ นี่นะคะ เด็กจะเจียวไข่ทานเองค่ะ สงสัยอยากมาห้องบ่อยๆ เขาชอบทำอย่างเงี้ยค่ะ เอาตีแรงๆ ลูก
โอ้ย ยังไง
ตีไข่
ไปปัดกล่องลูกจากไม่เด้อ กล่องไล่แล้ว เดี๋ยวดู
เวลามาก็อยากมาค่ะ เวลากลับก็จะกลับค่ะ ไม่เคยนอนหรอก แต่อยากมาหา ใช่ไหม เอา เดี๋ยวจะให้เดินกลับแล้ว โอเคไหม